สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับรายการ Health Plus News ดิฉันอาริดาเอี่ยมโชติค่ะ
ดิฉันสราลักษณ์ผลพระค่ะสำหรับข่าววันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงการสอนสุขศึกษาในโรงพยาบาลค่ะ
ค่ะ ในปัจจุบันนะคะ การให้สุขศึกษาในเรื่องสุขภาพนะคะ นับเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ในการให้ความรู้แก่คนที่มารับบริการนะคะ โดยจะมีบุคลากรทางการแพทย์เป็นคนให้คำแนะนำนะคะ
ค่ะ เรื่องการสอนสุขศึกษานะคะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะคะ วันนี้เราจะมาพบกับการสอนสุขศึกษาในโรงพยาบาล ขอเชิญพบกับนักข่าวภาคสนามของเราเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมกิติพงศ์นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าห้องส่งเสริมสุขภาพนะครับ โรงพยาบาลหนองปีโป้นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะพามาดูการให้สุขศึกษานะครับ กับผู้รับบริการนะครับ ในรายบุคคลและรายกลุ่มนะครับ ต่อไปแล้วก็จะไปพบกับคุณหมอเลยนะครับ ครับตอนนี้นะครับเราก็ได้อยู่กับแพทย์หญิงนะครับ วิภาวรรณกล่อมใจนะครับหัวหน้าฝ่ายงานส่งเสริมสุขภาพโรงพยาบาลหนองปีโป้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทางเราก็จะมีคำถามนะครับ ก็จะเป็นคำถามเกี่ยวกับการส่งเสริมสุขภาพนะครับ ก็คือการให้สุขศึกษานะครับคืออะไรครับ
การให้สุขศึกษานะคะ คือกระบวนการการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ ที่โรงพยาบาลนะคะจัดให้แก่ผู้มารับบริการและเจ้าหน้าที่ค่ะ โดยที่มุ่งเน้นนะคะ ไปในด้านการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ ให้แก่บุคคลและกลุ่มบุคคลค่ะ ไปในทิศทางที่มีสุขภาวะที่ดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ ต่อไปเราก็จะให้คุณหมอนะครับ พาเราไปที่ห้องสอนสุขศึกษานะครับรายบุคคลนะครับ เชิญตามหมอไปเลยครับ ครับตอนนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่ที่ห้องให้สุขศึกษารายบุคคลนะครับ คุณหมอครับ การให้สุขศึกษารายบุคคลนี่มีประโยชน์อย่างไรครับ
ก็การให้สุขศึกษารายบุคคลนะคะจะเป็นการให้ความรู้นะคะ ระหว่างผู้รับบริการกับผู้ให้บริการนะคะ และทีนี้ปัญหาที่ผู้รับบริการนะคะ ต้องการทราบนะคะ จะตอบโดยผู้ให้บริการโดยตรงเลยค่ะ ซึ่งทำให้คนไข้นะคะ เข้าใจปัญหาได้อย่างลึกซึ้งเลยค่ะทำให้ไม่มีการเข้าใจผิดภายหลังค่ะ
ครับขอบคุณครับ ในลำดับต่อไปนะครับ เราก็จะให้คุณหมอนะครับ พาเราไปที่ห้องให้สุขศึกษานะครับรายกลุ่มนะครับ ขอเชิญตามคุณหมอไปเลยครับ ครับตอนนี้นะครับเราก็ได้อยู่ที่ห้องสอนสุขศึกษารายกลุ่มนะครับ ในการสอนสุขศึกษารายกลุ่มนะครับ ผู้รับบริการนี่จะได้หรือประโยชน์อะไรไหมครับ
ก็การสอนสุขศึกษารายกลุ่มนะคะ เราจะจัดกระทำนะคะ โดยมีบุคคลตั้งแต่ 3-5 คนขึ้นไปนะคะ โดยเราจะมีผู้ที่ให้ความรู้นะคะ มีความรู้และก็ประสบการณ์ทางด้านนี้นะคะ แล้วทีนี้นะคะ ผู้ที่รับบริการนะคะ เขาก็จะได้รับความรู้จากผู้เชี่ยวชาญโดยตรงนะคะ แล้วผู้ที่มารับบริการนะคะ เขาจะได้แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันค่ะ
ครับรายการของเรานะครับ ก็จะขอขอบคุณแพทย์หญิงวิภาวรรณกอบใจนะครับ หัวหน้าฝ่ายงานส่งเสริมสุขภาพในโรงพยาบาลหนองปีโป้นะครับ ที่มาให้ความรู้กับพวกเรา ต่อไปก็จะส่งกลับไปที่ห้องส่งครับ
ค่ะ ขอขอบคุณคุณกิติพงศ์นักข่าวภาคสนามของเรามากนะคะ
ค่ะสำหรับการสอนสุขศึกษาในโรงพยาบาลนะคะ นับเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะ เพื่อให้ประชาชนนะคะ ได้รับข้อมูลข่าวสารจากบุคลากรทางการแพทย์โดยตรง
ค่ะ และยังช่วยเพิ่มทักษะการส่งเสริมสุขภาพให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงของรายการ Health Plus News แล้ว พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ